ทางเดินลำบาก ถ้ามีใบไม้คลุมแบบนี้ค่ะ มันลื่น ไม่ได้ตั้งใจมาดูก็มาเจอโดยบังเอิญ ชอบค่ะแบบเนี้ย ที่เจอโดยบังเอิญแบบเนี้ย เนี่ย นู่นน่ะ สวยจังเลย สวยนะเนี่ย สวยจังเลย เป็นกอที่สองของวันนี้ค่ะ โอ้โห <laughs> ดึงยากนะเนี่ย นั่น นี่ สด สดมาก นี่คือต้นเบิร์ชค่ะ นี่ เหมือนไม่มี เจอนางรมก็ดี ดีกว่าไม่เจอเลยค่ะ รู้สึกเหมือนรอยคนตัดไปนะเนี่ย พี่จะอยากได้ไหม
เอาไปเถอะ ไหนมาแล้ว
อ๋อไม่ใช่
ตัวอะไรมากิน
ค่ะ เขาหลุดออกไปจากตรงนี้ นี่หลุดจากตรงนี้
มันก็โตเร็วนะคราวที่แล้วนิดหนึ่ง
ถือค่ะ
คราวที่แล้วนิดเดียวดอกนะ
พี่ถือรับหน่อยสิคะเนี่ย ไม่มีถุงเนี่ยค่ะ
ไม่ใช่เธอวางมาก่อนพี่จะไปดูอย่างอื่น
มันจะเสร็จอยู่แล้วเนี่ย นี่
ดึงง่าย
เขาอ่อนค่ะ ตรงนี้อีกดอกหนึ่ง
พี่ว่าเขาขึ้นเร็วนะดอกเขาขึ้นมายิงเลย
ไม่โตเลยค่ะ ใครบอกว่าโตเร็ว นี่ค่ะนี่ เห็ดยาเบิร์ชโพลิพัว เป็นปีแรกที่เก็บดอกอ่อนค่ะ นี่ เยอะมากค่ะเนี่ย หูหนูทั้งนั้นเลย เนี่ย หูหนูแห้งแล้วตอนสดไม่มาเจอ
พี่
อะไรฮะ
ดอกใหญ่เบ้อเร่อเลย
ก็พี่บอกยังไม่ต้องเก็บนะคะ
ไม่ตรงนี้ดอกใหญ่
เอาพี่รับหน่อย
ดอกใหญ่ต้องเก็บก่อน ดอกเล็กไว้ก่อน
เก็บก็ อ่ะ เอาใส่ถุงเลยค่ะ นี่ มันมืดเร็วทุกวันเนี่ย นี่จะบ่าย4 โมง มืดตื้อตือ
4:30
อะไร4:30แล้วเหรอเนี่ยค่ะ ถ้า4:30มันต้องมืดแล้วสิคะ
อ่าฮะ
นี่ยังไม่มืดเลย ยังไม่ถึง4:30สักหน่อย ไม่มาเจอตอนสดๆ ตรงนั้นดอกใหญ่เหรอคะ
เออถ้าเธอเก็บพี่จะเก็บดอก
ไปเก็บดอกใหญ่ก่อน
พี่จะเก็บดอก
ไหนดูที่นี่เป็นอิโนกิหรือเป็นเห็ดพิษ
พี่จะเก็บดอกเล็กๆก่อน พี่จะเก็บดอก
เห็ดพิษ 1,000,000%
พี่จะเก็บดอกเล็กๆก่อน
เนี่ยเห็ดพิษค่ะ เห็ดพิษ เพราะถ้าอิโนกิเนี่ย ตรงนี้เขาจะเป็นสีดำ
ขาเหรอ
ก็ใช่สิ แล้วตรงนี้จะเป็นเหนียวเหนียว แต่คิดว่าอันนี้เป็นเห็ดพิษ ท่านเซอร์ไพรส์เรา หูหนูนี่ละมั้ง ไปดู ไลออนแมนแล้วเมื่อกี้ ที่ว่าตัดดอกใหญ่ไปค่ะ ที่เหลือนั้นแห้ง ไม่เหลือเลย ไม่เหลือซากเลยค่ะ หูหนูนี่จะใช้ก็เอามาแช่น้ำ เยอะมากเนี่ย
ให้เธอไปเก็บดอกใหญ่เลย
เยอะ ข้าม
โอ้ตาลืมใส่ถุงมือ
อะไรคะ
ลืมใส่ถุงมือด้วยสิเดี๋ยวคัน ต้องใส่ถุงมือ ดึง
เนี่ย ดอกใหญ่
เห็ดสีขาวๆก็ไม่เกิดปีนี้เนาะเสียดาย ไม่ใหญ่แต่
พอไปแช่น้ำค่อยเป็นสีแบบนี้อะค่ะ เดี๋ยวหนู ข้ามไปฝั่งนี้ดีกว่า
โอ้ฝั่งนี้ดอกใหญ่
เห็ดหูหนูก็ไม่ได้ไปทำคลิปเลยค่ะ ไม่รู้ยุ่งอะไรนักหนา <laughs> มันยุ่งกับตัดต่อคลิปนี่แหละค่ะ นี่ ดอกใหญ่ มืดแล้ว เดี๋ยวขอแทรกหน่อยนึงนะคะ เห็ดผึ้งที่ดอกเหมือนเห็ดผึ้งที่ไปเก็บเมื่อกี้เนี่ย พี่เขาให้ไปเก็บมาดู แล้วจะไปถามเพื่อนว่ามันเป็นเห็ดที่กินได้หรือเปล่าค่ะ อย่าไปเก็บนะคะ ถ้าเจอแบบนั้น อย่าเพิ่งไปเก็บเพราะว่า ยังไม่แน่ใจว่าเป็นเห็ดกินได้เปล่า แต่อันนี้เป็นหูหนูกินได้จริงๆค่ะ นี่เป็นหูหนู พี่เขากินมาหลายหนแล้ว ที่เป็นแบบนี้เพราะหูหนูแห้งนะคะ เนี่ย
อุ้ยชน เสียดาย หล่นไปฝั่งนู้นเอง
มีหนามเยอะค่ะ
ต้นไม้นี่มาจากไหนต้นนี้
ก็เขาโค่น
ไม่
เขาล้ม
พี่มองหาตออยู่
ก็คงมาช่างเขาเถอะค่ะเขาจะตอมาจากไหนช่างเขาเถอะ
แล้วที่จะตัดมาโหเห็ดหูหนูเยอะด้วย
อะไรคะ
ที่เขาตัดมาเด็กเห็ดหูหนูเยอะด้วย
ก็ใช่นะสิ
อืม
ก็ตรงนั้นนะพี่ลองไปดูข้างหลังพี่สิคะเป็นดงหูหนูเลย ขอนแต่ละขอนหูหนูทั้งนั้น นี่
มาแป๊บเดียวก็จะเต็มถุงแล้ว <laughs> โอ้เหลือดอกใหญ่ๆให้เธอไปเก็บ
โอ้ยหนูไม่กินนะคะ
ไม่ให้เธอเก็บ
อ๋อนึกว่าจะให้หนูเอาไปกิน
ให้เธอเก็บพี่จะเก็บดอกเล็กๆไปจะไม่เสียเวลา
โอเค ค่ะ
เพราะดอกใหญ่ๆเธอจะได้ลง
ค่ะ เก็บตรงนี้ด้วย เอาเป็นใบไม้ ตรงนี้เคยมีนางรม เราจะมาดูนางรมส้มค่ะเขาไม่เกิดค่ะปีนี้ นู่นน่ะ เชื้อหูหนูทั้งนั้นนะนั่นน่ะอยู่ในนั้นน่ะน่ะเป็นเชื้อ
ยังใครมาปลูกนะ
ไม่มีใครมาปลูกหรอกค่ะ
ป่าพูดถึงอะมันเยอะ ความเยอะซะเลย ยังคนมาทำเชื้อเอาไว้นะ
หนาม ดูสิถุงกลัวถุงมือขาดเนี่ยกลัวถุงมือขาด นั่นน่ะเกี่ยวกับขากางเกงหนามกุหลาบค่ะ
สองใบด้วย
พี่เลือกเอาออกเอาเอง
ยกไปให้เพื่อนหมดแล้วทั้งถุง เขาชอบกิน
แล้วพี่ไม่กินแล้วเหรอ
พี่กินแต่พี่ต้องกินของเก่าให้หมดก่อนเสียดาย
ของหนูที่ตากแห้งเอาไว้ฮะ
เพราะอันนี้แบบมัน
ประมาณกระสอบข้าวหนึ่งอะ
อันนี้แบบ ครึ่งเปียกครึ่งแห้งอ่ะให้เขาไปใช้ก่อน
หนู ไม่มีเวลากินเลย
ทำให้นั่น hot and sour soup ได้
ไม่ชอบ โอ้ ไหนตรงไหนอีก
นี่ มีแล้วหมดแล้ว น่าใช่เลยมองเห็น ไปได้
ตรงนั้นล่ะใช่ไหมนั่นน่ะ
ไหน
นั่นไง
ไม่เห็นอยู่ไกล
นู่นไงคะนั่นน่ะเปลือกไม้หรือว่าเห็ดก็ไม่รู้ นี่ดอกเล็ก
นี่
ไปดูขอนอื่น
อ๋อนี่ไม่ใช่นี่เป็นหางนกยูง
ไม่มีค่ะเห็นหางนกยูงอ่ะ
นี่ไง
หางไก่งวง
เธอมันชื่อของเขาเป็นหางนกยูงมาก่อน
โอ้ยพี่เขาชื่อ turkey tail มันไม่ใช่หางนกยูงหางไก่งวง กลับมาถึงก็มืดพอดีเกือบ2 ทุ่มค่ะ อากาศเย็น ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกด Subscribe ให้ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ